อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ ก็ อุ้ย ทุกคนแบบอย่าสนใจตรงนี้นะ นี่เป็นชุดแรก แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันบางไปมากเลย ดูแบบ แปลกปะ ต้องมีซับในหน่อย นี่ชุดแรกนะคะ ถ่ายยังไงดี ก็คือเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะทุกคน ก็ไปไปมามาก็ ไปเบาๆนะคะ ไปเน้น accessory เน้นแต่งหน้าเอา เพราะว่าชุดอื่นใส่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเอากางเกงออก ใส่ส้นสูงสักหน่อยนะคะ คิดว่าได้แหละ ตอนนี้ก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้ว แล้วก็แต่งตัวแล้ว อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่งหน้าทำผม ตอนนี้ประมาณ 2:05 ต้องออกจากบ้านประมาณ 3:30 ก็คิดว่าคงทัน นี่ เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันจ้า มันเป็นปะวะ
นะคะก็เขาเรียกว่าอะไรหนีบผมเก็บมือแล้วกัน นี่นะคะ ก็ที่แป้งแล้วกันนะ ไว้เราเป็นเข้มกว่านั้น ตบให้ตรงนั้นแบบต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 บให้มันอยู่กับผิวหน่อยนะคะ อันนี้เราเห็นแบบ ปึ้งปึ้ง เยอะไป เอามาวอร์มหลังๆมือนิดนึง เราจะลงแป้งไปที่ตาก่อนใช่ไหมเรายังไม่ลงแป้งนะแต่เราจะลงแป้งสุดท้าย นี้4 มือเลยนะจ๊ะมือเลย
ค่ะ เสร็จแล้ว ต้องรีบไปแล้ว 6:15
17ละ
นี่นะคะ ผมเละแล้ว
เอา 14
นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
ซูมออกมาเนี่ย ถ่ายกูใกล้ๆขนาดนี้เดี๋ยวก็บาน
0.5 0.5 0.5 0.5 นี่นะคะ
โอเค
แล้ว ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว
จะตัดชุดยังไงดี
เด ถึงแล้วแต่คือ ให้ดูยังไงดี รองเท้ายังไม่เปลี่ยน
น่าเกลียด
รอวันเล่รถ
น่าเกลียดมาก
เมื่อกี้มั่นไปหน่อย จะเดินมาจากศูนย์สิริกิติ์
ทำไมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
เลยเหรอ
ยังบอกกับฟิล์มเลยว่าคิดจะเดินเข้าซอยจริงๆเหรอมันไกลนะ
เดินจากศูนย์สิริกิติ์พอดีอ่ะ
นั่งวินมาค่ะอย่างรวดเร็วนะคะ ภายในแบบ5 นาทีนะคะ หลังจากส่งข้อความ
เออ นี่นะคะ บล็อกคือบล็อก
มันจับกดแย่งไม่ได้ โอเค
นี่นะคะเบื้องหลังการถ่ายรูป เป็นคลิปนะ
กูถ่ายให้ก็ได้กู มึงมานั่งนี่ไหม
นะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สลับมา
อันนี้คลิปนะวิดีโอนะ
เข้าใจแล้วแต่งหน้านานเลยสวยขนาดนี้เข้าใจคะ วันนี้แต่งหน้าสวยมาก
แต่งหน้านานแต่ว่ามัวแต่คุยกับกล้อง
อ้าวแล้วถ่ายแนวไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นี่พลอยมาแล้วนะคะเหลือเมลี่คนสุดท้าย
เมลี่อีก1 ชั่วโมง
ใช่ คนเขาเรียกว่าอะไรนะคนสวยต้องออกช้าหน่อย
ใช่ สวยสุดต้องออกทีหลัง
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านนี่ เราสั่งเมนูอาหารกันนะคะ
นั่งวิน
นี่นะคะ
แต่มัน
บูแลต้าสลัด
แต่ว่าแก๊ปไม่ให้อยู่สุทธิสารไกลไหม
โคคัสแล้วก็เป็นขนมปังไฟ
แก๊ปไม่ให้แก๊ปต้องส่งงานคือถึงที่หมาย 40 กว่านาทีบอก
รถติด
อร่อยไหมพลอย
เดี๋ยวเพิ่งเริ่มขับ
อร่อยไหมคะ
อะไร จากคนชอบโคคัสสุด
อร่อยไหมคะ งามงามงามนกโปะมัมมัม
ๆเอ๊ะแปลกๆอะนกโปะมา
เสียงเสียง
คุณกินอะไรหรือยังคะ
ยังไม่เจออะไรที่ถูกตาต้องใจ
อ๋อ ของชอบยังไม่มา
ไม่ใช่สายโฟกัสไง
ทัฟเฟิลยังไม่มาใช่ เพราะว่า
ก็มารับช้าเพราะว่าอะไร
น้องสาวบอกว่าทำไมไม่อัพคลิปนี่ก็เลยแบบว่าอ้าวดูด้วยเหรอ
เห็นไหม พูดเหมือนกูเลยเวลาแบบมึงไม่อัพคลิป
มารับกูช้าเพราะว่านั่งแต่งหน้าคุยกับตัวเองอยู่คุยกับกล้อง
กี่โมงได้กี่โมง ออกกี่โมง
นัด 3 โมง 3:30มารับกี่โมง4 โมงเท่าไหร่
4 โมงนิดๆก็จะมาเร็วมาก
4 โมงนิด
โฟกัสนะคะ
เราเลือก1 ทุ่มครึ่งถูกแล้วคนอย่างเรา
ๆจริง แล้วเรายาวแล้วล่ะ
ขนาด9 โมงครึ่งนัดโมงนัดกี่โมง11 โมง
น่าจะต้องออกตั้งแต่หัววัน
อันนี้หมายถึงเมลี่
กรุงเทพอะเนาะ
อ๋อ
นั่นนับ 5 โมง
เราต้องนัดเมลี่อีกเวลาหนึ่งด้วย
เออ
นัดเมลี่ทุ่มหนึ่ง
ตลกมากเมื่อกี้ เดี๋ยวจริงๆควรตั้งแบบนี้เพราะว่าติดคนอื่น
วันเกิดปีหน้ากูซื้อขาตั้งกล้อง
เฮ้ยเอามา
โอ้ยเอามาด้วย
ตั้งไหมตั้งไหม
เกรงใจเกรงใจเกรงใจคนอื่นเขา
ถ้าตั้งต้องตั้งเข้ามาทางเนี้ยถึงจะไม่ติดคนอื่น
อืม ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเบอร์หน้าคนอื่นอยู่แล้ว
เกรงใจอ่ะแบบอยากรอแมรี่อ่ะ
นี่นะคะ
สวัสดีนะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้านฟานก้านะคะเรามากินบูราสต้าสลัดกันนะคะเป็นอย่างที่สองละ อุ๊ย
อืม
ดาราช่อง
ดาราช่องนี่
เริ่มจากการผ่าบูราสต้านะคะอุ้ยว้าว นะคะ แวบ บูราสต้าหรือแบบมอสซาเรลล่าชีสสดนะคะทุกคน กินกับมะเขือเทศนะคะ
ตึง นี่นะคะ
แต่ละช่อง
น่า Eat มาก
ค่ะเริ่มชิมนะคะ
มาชิมเลย
นี่นะคะ กับมะเขือเทศนะคะ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะรู้สึก healthy ค่ะ
โนโปะมัมมัม ฟิล์มลองนะฟิล์มลอง เย่
รอลอง
ข้างหลังเราแมรี่นะคะ
แมรี่อยู่สุทธิสาร
เมนูที่คุณฟิล์มเขาต้องการมาแล้ว กินให้อร่อย
อะไรขอตัวเอง
กินอะไร
อะไรหรอ
มึงจะกินนี้ไหมเหรอ
คือถ้าจับส้อมจับมีดผิดก็
เราเน้น
เป็นไงคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปหั่นให้ก่อนนะ
เดี๋ยวเรามากิน baby chicken นะฮะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้มันใหญ่เหมือนกันว่ะ
ไก่ว่า ชิ้นนี้น่าจะอิ่ม บ้าง
นี่นะคะ
ยกให้กล้องดู
เดี๋ยวให้กล้องดู
ยกให้
ที่ถ่ายไว้ไม่ใช่เลยนะเวลาหิวตอนกลางคืนอะ เปิดดู
มาชิ้นไหน
ก็ทรมานที่ไหนกันได้
ชิ้นใหญ่ๆเลย
มาคิดเลยเหรอ
อิ่มไหม
อร่อย
กูอันนี้กู
หั่นเป็นชิ้นมาได้ไหม
ส่งให้มึงใน TikTok
เอาหนังออก
ไอ้ร้านนั้นกู
แล้วใช่ไหมไมค์ก็อยู่ตอนเย็นแล้วก็ไปไปมาๆบอกไมค์หิวข้าวอ่ะ
มึงกลับไปกิน
ไปส่ง ไปกินที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอน
เออ
เกือบ3 ทุ่ม
4 ทุ่ม มันเป็นแบบ midnight อะไรสักอย่างปิดเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
ขอหนังเปล่าขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็แบบอร่อยมากเหมือนฟินเนาะเป็นคริสต์มาสอะไรเงี้ย
มันมาเปิดที่เมกาแล้วตอนแรกอ่ะมันมีรีซอตโต้ สิ่งเดียวที่กูชอบในร้านนั้น
รีซอตโต้
แล้วไก่ที่กินเป็นตัวก็ไม่มีนะมึง
แล้วทำไมอ้าว
เออ
ไม่แต่มันเป็น signature เมนูเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมีแต่เป็นชีสมันเหมือนพวกสเต็กอ่ะ
อ๋อ
ก็เหมือนเป็นสเต็กแล้วอ่ะมันเป็นร้านสเต็กแบบนั้น
กลายเป็นเออใช่กลายเป็นอะไรก็ไปแล้ว
หมดไปยัง
ก็เลยแบบรวดเร็ว ไม่เอาแล้วเออ ไปนั่นนี่
นี่นะคะมาถึงแล้วค่ะดาราสาวเปิดตัวแล้วหนึ่ง
ไว้นี่ไหมเอามานี่เอามานี่มา
เอา
ตรงไหนกล่องก็จะเยอะนิดนึงเพราะว่าโดน ลม
สั่ง
ยัง
งั้นเราสั่งเลยไหมรู้เลยว่าขี้เมา
ค่ะ <laughs> นี่นะคะครบแล้วนะคะ เรียบร้อย
มันไม่เห็นไม่เห็น เต็มเต็ม
อร่อยไหมคะ
พูดไม่ได้เลย
ในกล้องอะเต็มเต็ม
อร่อย
อืมอร่อย
หรือเขาจะไม่เช็คบิลให้เลยว่าครบ6,000หรือยัง ดีละ
อะไรนะ
ไหนรอดู
เขาจะไม่เช็คบิลให้เลยว่าครบ 6,000หรือยัง
ซูมไปเลยค่ะซูมไปเลยค่ะ
คนที่บอกว่าอิ่มแล้ว
เขาบอกว่าอิ่มแล้ว
ชิม
กูลุ้นก่อน
งาม นี่ใส่ sound effect ให้ด้วย เป็นไงคะเป็นไงคะ
เขากินสองคำแล้วอร่อย
อร่อย
อร่อย <laughs> นี่อันนี้เป็นไงคะเป็นไงคะ
เขากินสองคำแล้วอร่อย
อร่อยค่ะอันนี้บูโรต้า ซอสอร่อย
นี่
เลยไม่อ้าปากเยอะ
ยูทูบเบอร์สาว
เมื่อกี้ไม่เยอะ
แต่ว่าอันนี้กินในYouTube อันนี้กินความจริง
เคี้ยวไอ้
อ้าปาก
เทที่สร้างกับรักที่เป็น
ขอแบบ
ให้เลย
แกะด้วยแล้วกัน
อ่า ก็อันนี้เป็นโบ ขาดของฟิล์ม ขาดของฟิล์ม
คอนแทคมาก็คือ
อืม อะไรเหรอ
ใช่ไหม
ก็ได้เหรอ
หกมากเลย
ไม่หกหรอก
<laughs>
เขาวางตั้งแต่แล้วเขาไม่เอานี่วาง
เย่ มาหมดแล้วครบแล้ว
ถ่ายยังไงให้สวย ไม่สวยอ่ะ
<laughs> เครียดเลยเครียด
นี่เหรอไม่สวยอ่ะ
โหทุกคนสุดยอด
เลื่อนเอาใช่ไหม
แล้วเขาจะแก้เป็นอีกมือหนึ่งนะโบโบจะถ่ายใช่ไหมอ๋อโอเค
เอาเปล่าเปล่าเปล่านี่ค่ะ
จะชนไหม วาย
เออ
หน้าโบ สั่นมาก
ทำไม อ่ะ
เลื่อนสปาเกตตี้
นี่เรา
ได้ยังคลิปได้ใช่ไหม
กินได้แล้วใช่ไหมโอเค
กินได้เลย
ถ่ายคู่เปล่ามีใครจะถ่ายคู่เปล่าถ่ายให้มา
อืม
ถ่ายให้ไหมเฮ้ยถ่ายแบบนี้ดิโบถ่ายแบบถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ถืออ่ะ
เอา แป๊บนึงนะ
อร่อยปะ เสียว ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ คือมันแบบ เสียวหกใช่ไหม
เสียวไปอ่ะ
อร่อยไหม
เปรี้ยว
อุ้ยทำไมโบต้องถ่ายอย่างนี้
นี่ผู้ enjoy อาหาร
คือกูบอกเลยว่ากล้องโบหันมาหากูอีกทีกี่ทีกูก็กินอย่างเดิม
<laughs> เนี่ยค่ะเค้ก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
อยู่เย่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันเกิดนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ Happy birthday ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เย่
ก็ต้องตอนเขามาถ่าย
นี่เค้กจาก The Rolling Pin แล้วก็อันนี้อะไรไม่แน่ใจ
ข้างบนเหรอ
ลองดิ โฮ โฮ for Fat Lady Right อ่ะ
แล้วเขาจะถ่าย
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของโบค่ะ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรนะคะ แบรนด์อะไรนะคะ
ชื่อมัดใจสตูดิโอนะคะทุกคนฝากร้านยางมัดผมไว้ด้วยนะคะ
นี่
นี่ของครีมค่ะ
น่ารักน่ารัก
มาแล้วถ่ายรวมไปนะ
มันจะเห็นตัวข้างในไหมอ่ะ
เราโคตรแบบ girl girl แบบ girly มากเลย
ไม่ต้องแบบชนแก้วไหมหนึ่งสอง
อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง
เมียตักเค้กกลับไปด้วยนะ
นี่นะคะ กินข้าวเสร็จแล้ว
ดูดิไปเปล่าไปเปล่าตอนนี้เหรอ
มีคนอยากตีต่อ
มีใครอยู่ห้องไหมล่ะ
อ้าว
ตัวเบานี่เฮ้ยเราตัวเบา กูตกแล้วโบ๊ะ
เนี่ยมีคน
ตอนห้องกู
เฮ้ย นี่นะคะกำลังกลับบ้านแล้ว เพื่อน3คนก็คือไปตี้ต่อ <laughs> แล้วมีแรงตี้แต่เราก็คือกลับบ้าน
เออ เราไปกลับไปนอนกันดีกว่าเรากลับไปหาเตียงที่เรารัก
จริงจริง จริงมีเค้กอีก2ก้อน <laughs> กูไปช่วยมึงนั่งกิน
มึงเชื่อไหมก็ไม่หมด
ไม่หมดจริงนี่นะคะบรรยากาศ ไม่
จะแบ่งกันยังไงวะ
ได้มานานมาก